สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สอนทุกคนนะครับ เชื่อมต่อกับ DJI Mini 2 นะครับว่าเชื่อมต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็นี่เข้า โปรแกรมนี้ก่อนครับ ขั้นตอนแรกก็โหลดโปรแกรม DJI Mini Fly นะครับ นี่เป็น โปรแกรมนี้นะครับ DJI Fly มันจะเป็นรุ่นล่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้เรา นี่เชื่อมแล้วครับ แล้วก็กดต่อนะครับสำหรับขั้นตอนที่เรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับยังไงก็ต้อง ลงทะเบียนก่อนครับสำหรับผมมาสอนคือลงทะเบียนหมดแล้วครับ ก็เชื่อมต่อโดรนนะก็จะขึ้นเป็นนี่เป็น Marvin Air 2 เราก็เลือก DJI Mini 2 ครับนี่นะครับ แล้วก็หน้าจอจะขาวๆหน่อย นี่อ๋อนี่ ก็จะเชื่อมแบบนี้ครับเราให้ เชื่อมต่อ อันนี้คือสายเชื่อมต่อ Android นะครับ แล้วก็ หลักการเหมือนเดิมครับ ง่ายๆนะครับหลักการ เพียงคุณ นี่ ผมจะบอกแค่รีโมทนะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องใส่อันนี้ นะครับ คือรีโมทบังคับ2อัน 2 อันตรงนี้นะครับ นี่ ที่สำคัญนะครับ นี่เชื่อมต่อนี่ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อครับ นี่ที่สำคัญ ปุ่ม โดรนกับปุ่มรีโมทกดเหมือนกันครับ กด ครั้งหนึ่งตรงนี้ครับ แล้วก็ กดแช่ นี่ให้มันขึ้นนี้นะครับ แล้วมันก็จะทำการค้นหา โดรนครับของเรานะครับ แล้วก็ต้องไปเปิดที่โดรนเหมือนกันอีกแบบนี้นะครับโดรน โดยการที่ <coughs> ผม เปิดแค่อันนี้นะครับ ผมไม่ได้เปิดแค่ ข้างบน เพราะว่า ผมไม่ได้บินนะครับ วันนี้ผมมาสอนแค่ ว่าจะบิน ปุ่มมันอยู่ตรงนี้ครับ เรากดแค่1ที แล้วก็กดอีกทีหนึ่งกดแช่ไว้ แล้วมันก็จะวิ่งติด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 แล้วก็จะค้นหา โดรนของเรา เราก็จะ สามารถบินได้นะครับ นี้ง่ายๆครับ วิธีการเชื่อมต่อโดรน DJI Mini 2 ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่มี มีข้อความสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะมาตอบทุกคนนะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาพบกันกับการ บินโดรนให้สนุกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ